ดสะออนสะออน อย่าเพิ่งเลย ป๊าด เอาพี่หญ้าออกให้แน่
ยอดผักตั๊กแตน
เอาเก็บเฒ่าเก็บ โอ้ย งามแท้งามว่ะ โอ้ย ยาวโพด
ยาวว่ะ ไปตัดเอาอยู่บ้าน
เอาขึ้นอีก ยาวโพด ยาวโพด
นี่วะ
เออ
เอาขึ้นมา จักละ มักยาวๆ โพด
ยาวก็เกิน บ่แม่นยาวแบบนี้ พุ่นเทิงพุ่น เออ นี่ นี่ นี่ยังบ่เบิดเต็มอยู่ อวบแท้อวบว่า
ต้นเดียวเด้นี่
ต้นเดียวกำหนึ่ง
เออ
ผักตั๊กแตนกินกับตำบักหุ่งนี่สุดยอด
ต้นเดียว
ต้นเดียว เอานี่ นี่ นี่
ยังเหลืออีกอยู่ติ
เหลืออยู่ต้นละยอดบักงามๆ นี่เด้ เอาแล้ววะนี่
เอาแล้ว
เอาจังได๋หั่นเด้ยอดมัน
แล้วยอดอยู่ว่านี่เด้ เอา
เด้ พุ่นน่ะสุดยอด
โอ้ย หันมาก็ยังมีอยู่
ยังบ่ทันได้เอา บ่ทันได้เอาตรงนั้นน่ะ เอาจับยกขึ้นมาให้ดู สุดยอดเลย
ยอดไปบ่
แม่นหมดนี่ พุ่นน่ะ อวบแท้อวบว่า เฒ่าเอาในทั้งหลังค่ะ บ่ได้เอา ป๊าด พุ่นน่ะ สะออนมัน ความอวบความใหญ่ของมัน เอา หยังล่ะ ตู้ตกใจเบิด พุ่นน่ะ งามแท้งามว่ะ งาม สะออน สะออนความงามของเพิ่น เบิ่งแหน่ งามคักงามแน่ นั่นมันหังเป็นป่าแบบนี้ล่ะ ป่าแบบนี้ ป่าหญ้า
หญ้านี่สูงนี่
หญ้าสูง แต่ว่ามันหังอวบ
หญ้าคาย
อ่ะเฒ่าอ่ะ เบิ่ง ไสบอกให้เฮ็ดสองล็อกน่ะ ไสล็อกหนึ่งน่ะ
นี่ดิ สับมาทางนี้เลย ทางนี้
เออ พุ่นน่ะ บึดเดียว ยังเก็บบ่เคิ่ง หม่องนี้บ่มี
ห่างเลย ต้องห่างเลย
เออ หม่องนี้มันก็ห่าง มันก็ขึ้นเทิงกันได้อีก หม่องนี้ต้องห่าง มันเป็นป่าแบบนี้แหละ ปัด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  เบิ่งเงานี้ พุ่นน่ะ ป๊าด โอ้ โอ้ โอ้ย แม่หัวสัก อยู่ใส่ละยอดผักกับโทรศัพท์พุ่นน่ะ ผักกับมือก็คือบ่ไปนำกัน มือกับโทรศัพท์คือบ่ไปนำกัน <laughs> นั่งเก็บ ยืนเก็บบ่ได้สิหัวสัก โอ้ รอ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  ปฏิทูปฏิทัง โอ้ มันเป็นงามแท้ พุ่นน่ะ กับตำบักหุ่งจ้ะ แซ่บแซ่บ วานนี้นะ สุดยอด พุ่น หลายคักหลายแน่